สวัสดีชาวหน้า Breakout ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี รองของผมนั่นเองนะครับนะ ไอ ดี นี้ก็สร้างมาเพื่อทำคอนเทนต์อย่างเดียวเลยนะครับผม และในคลิปนี้ผมก็จะมาทำตามคอมเมนต์นี้กันนะครับแต่งเต็มแล้วขอแต่งซิ่งหน่อยครับ โอเคครับได้ครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น H โฟร์ แต่งซิ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนะ ของแต่งก็จะประมาณนี้เลยเผื่อใครแบบอยากแต่ง อยากแต่งตามแล้วก็เล่นตามนะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครแต่งตามแล้วก็เล่นตามหรอก ส่วนท้ายปืนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอันไหนนะครับสำหรับการใช้ในการแต่งซิ่งของเราหรือว่าใช้เป็นตัวนี้แล้วก็พับท้ายเอาแต่ผมว่าคงไม่ใช่หรอกมั้ง น่าจะใส่ท่อเอานะผมว่าก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอใส่ท่อเอานะครับผมแต่ไม่ใส่ท้ายนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ H โฟร์ แต่งซิ่งของเรา โอเคเดี๋ยวเราเอาไปลุยในแมปกันเลยดีกว่า let's go
Okay, let's go.
และในคลิปนี้ผมก็มาฟาร์มใน คลังแสงกันอีกเช่นเคยนะครับโอ้นะ แม่คลิปช่องผมนี่จะกลายเป็นคลิปแบบ สอนเล่นคลังแสงไปแล้วนะครับผม มาลงแบบคลังแสงแบบบ่อยซะเหลือเกินและในคลิปนี้ผมก็มาลงแบบคลังแสง แปดหมื่น นะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับสเต็ปเราสเต็ปลายเดินเราก็คือวิ่งเข้าคลังแสงนะครับผม หนึ่งนาทีมีตัวเปิดสวิตช์นะ เรารอก่อนนะครับผม โอเคโดบยาอะไรให้เรียบร้อย โอเคเราวิ่งมาดักเลยนะครับมุมนี้ เช็ค ไอ ดี ก่อนนะเผื่อเพื่อนเขาหลบอยู่ โอเคมุมนี้นะครับผมดักประตูได้นะ ไม่ตายนะครับผมไม่รอดได้ไง ปาระเบิดไล่ไปเลยนะครับ โอเคตรงนี้ไม่อยู่เขาน่าจะวิ่งเข้ากลางไปแล้วนะ โอเคเข้ากลางแสงเลยดีกว่าเอ้ยเพื่อนมึงยืนบังทำไมโอ้โหเพื่อนเรากวนตีนนะอ้าฮ่าเกือบตาย ดีนะเราหันมาสวนทัน เพื่อนเราแม่งกวนตีนนะครับผมแถวบ้านผมเรียกกวนตีนนะครับแบบนี้ ก็มาปุ๊บก็วิ่งใส่เซฟเลยนะ มาลุ้นเซฟกันดีกว่าของแดงจะมาหรือเปล่า โอเคมีลุ้นนะโอ้โหไม่มานะครับผมดอกแรกแบบเกลือนะ ไอ้บอทนี่มันก็จังเลย โอเคเปิดเซฟเสร็จก็มาเคลียร์ของข้างนอกกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีคนมาเนี่ยเขาอาจจะเก็บของเราไปนะ โหมีแค่ปืนพกด้วย โอเคครับเคลียร์ของเสร็จก็มาเช็คดูฝั่งนี้ก่อนนะครับว่ามีตัวเหลือหรือเปล่า จะได้ฟาร์มแบบไม่ต้องระแวงนะครับผม ก็เคลียร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเนี่ยโดนหนูตุ๋ยไม่รู้ด้วยนะ ผมก็ไล่เช็คจนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตรงประตูทางแตกนะ เช็คให้ละเอียดนะครับผม โอเคไม่มีนะครับน่าจะหมดคลังแสงแล้วนะ หมายถึงข้างในนะครับน่าจะหมดคลังแสง โอเคเติมกระสุนรอเลย รีเซ็ตอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม เสียงนี้น่าจะคนนะครับผม ดีนะเราไม่วิ่งเข้าไปก่อน โอเครอดักเลย นี่ไงล่วงซะ โอเครีบเก็บของเข้าข้างในเลยนะ โอเคเกมแรกไม่มีใครเข้าคลังแสงแล้วนะครับผมผมได้แค่สองคิวนะแล้วก็เซฟฟรีก็ไม่ได้สักเซฟนะครับผมเพื่อนเราเก็บไปหมดเลยนะ โอเคออกสี่แสนนะครับผมก็ได้อยู่ มาต่อเกมที่สองกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเกมนี้เกิดหลังโรงพยาบาลนะก็วิ่งเข้าคลังแสงเหมือนเดิมเลย โอเคมีเสียงอยู่ข้างบนนะครับผม ปาระเบิดไปก่อนเลยนะ ปาระเบิดไล่ไปนะครับผม โอ้โห ไม่ใช่คนนะครับผมเป็นบอทนะ ตัวละครเป็นคนก็จริงแต่ว่าถ้าเสี่ยงตายเป็นเสี่ยงตายเหมือนบอทเนี่ยเป็นบอทนะครับผม ปกติจะไม่เจอนะครับผมแมปปิดกั้นแล้วก็ต้องห้ามปกติจะเจอแบบแมปธรรมดานะ หรือว่าเลเวลผมอาจจะน้อยเกินไปนะครับก็เลยเจอ มีตัววิ่งมาตัวหนึ่งนะครับผม นี่ไงตายซะ เดี๋ยวเก็บของเข้าข้างในเลยนะครับผม มามาลุ้นเซฟกันหน่อย โอเคเกลือนะครับผม ก็เปิดการ์ดฟ้ากันต่อเลยนะ ใบที่สองของเรา จะเกลือหรือเปล่าตรงโต๊ะไม่มีของด้วย มาลุ้นเซฟกันเลยดีกว่า โอเคช่องเยอะๆแบบนี้โอเคมาแล้วนะครับผมสิงโตนะ ก็เหมือนเดิมไม่มีเซฟมาพร้อมกับคนไง ดีนะมันยิงเพื่อนเราไม่ยิงเราก่อน เก็บเข้ากระเป๋าก่อนเลยนะ น่าจะมีเพื่อนเขาอยู่นะครับผมเรา reset รอเลยนะ เพื่อนเขาลงมาแล้วนะครับผม จะวิ่งชาร์จก็เสียดายของอยู่นะถ้าตายเนี่ยคือแบบสิ่งโตเลยนะเฮ้ย แม่ได้อะไรไม่ได้ได้สิงโตนะครับมา ไม่มีเซฟด้วย ชาร์จเลยแล้วกันนะ ตายก็ตายมา โอ้โหเกือบตาย รอดได้ไงวะเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยว reset เสร็จแล้วก็เคลียร์ของออกเลยดีกว่า
Okay.
มาต่อกันกับเกมที่สามกันเลยนะครับผม โอเคเกมนี้เกิดใต้โรงนานะก็วิ่งเข้าคลังแสงเหมือนเดิมเลยนะครับผม วิ่งเข้าคลังแสงมาก็วิ่งไปเปิดเซฟกันก่อนเลยนะครับผม เกมนี้เนี่ยขอเซฟฟรีสักเซฟละกันนะ เปิดเซฟฟรีก่อนนะครับผม โอ้โหไม่มีให้ลุ้นอะไรเลย การ์ดฟ้าล่ะการ์ดฟ้าเพื่อนเราเปิดไปแล้วนะ เอายิงบอทไม่ตาย โอ้โหเน็ต มีตัวมาเปิดสวิตช์ประตูแตกนะครับผม ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว เดี๋ยวเราไปเล่นทางประตูแตกดีกว่า ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มเพลินๆเนี่ย เพื่อนเราแม่งไปเปิดสวิตช์นะครับ โอ้โห จะรีบไปไหนเพื่อน ผมก็จำเป็นต้องออกนะครับผม ถ้าไม่ออกข้างในก็จะต้องไปออกข้างนอกนะ เดี๋ยวแวะฟาร์มบอทก่อนดีกว่า โอเคยังทันอยู่นะ มีตัววิ่งมานะครับตัวหนึ่ง รอเลย ผมว่าผมไปออกข้างนอกดีกว่านะครับ ปล่อยเพื่อนเราออกข้างในไป
Okay.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิป H โฟร์ แต่งซิ่งก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ